สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ พบพ่อกับเฒ่ากิติชัยบาลีอีกคือเก่านะครับ เมื่อนี้เฒ่ากิติชัยบาลีได้มีโอกาสมาติดตาม เกี่ยวกับเรื่องหมากทุเรียน ที่เราได้มา พาคุณหมอวิสิตปลูก หมอวิสิตใจมันอดีตสาธารณสุขอำเภอ อันดับแรกก็ขอแนะนำท่านคุณหมอ พิสิทธิ์ใจมันก่อนครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่แม่มา
อ่า
เอา
สวัสดีครับผมวิชิตใจมันครับ
สวัสดีค่ะ สวีวันใจมันจ้ะย่ายหวีค่ะ
ครับผมที่นี่หลังจากกันหลังจากที่เฮ้าปลูกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วรดน้ำซุมือวะ
เอ่อ อ่า ช่วงแรกๆก็หดทุกมือ
เดี๋ยวนี้ฝนตก
เดี๋ยวนี้ฝนตกก็เลยก็เลยพักแน่
อ่าพักแน่
จักหน่อย อ่า
ครับปรากฏว่าเดี๋ยวนี้เริ่มติดแล้วครับพี่น้อง
อ่า
กำลัง พีดดอก
จับใบ
กำลังพัดใบที่กำลังออกยอดแล้วครับ
พัดใบพัดใบไม้ ครับ
กำลังออกยอด การปลูกในงวดนี้คิดว่ายากบ่
ไม่ยากแล้วเพราะว่าทางอ่าพี่หนูเราก็มาสอนวิธีนะครับว่าการปลูกคือขุด
ห้าสิบคูณห้าสิบ
อ่า ห้าสิบคูณห้าสิบให้มีท่อหายใจสำหรับที่จะ
อืม อืม อืมกอก
อ่าใส่
ไหนท่อเนี่ย
กอกน้ำ
กรอกน้ำ
อืม
ลดราก
ครับลดราก
นะครับ
ท่อหายใจ
ลดราก
อ่า
เขาเรียกว่าท่อหายใจด้านล่าง
ครับ
คือการเกิดกดแก๊สด้านล่างมันก็สามารถออกมาได้
อ่า
แล้วเราก็รดน้ำลงตรงนี้
อืม
เนี่ย
แล้วน้ำตรงนี้ก็จะไปซึมข้างล่าง
น้ำเป็นซึ่งล่างกับ
เลี้ยง เลี้ยงหาก ข้าง
คือข้างบนนี่แค่แค่ผิวผิว
อืม
เพื่อที่บ่ให้ต้นมันนั่นอมน้ำ
ครับผมครับผม
นะครับอันนี้ก็เทตามหลักของ
ครับ
อ่าพี่หนูที่ที่วางไว้ครับ
ครับผม พี่น้องที่เคารพครับภาคอีสานนี่จากการสำรวจ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ขาเป็นผู้แทนเกษตรอยู่สิบกว่าปีครับ ไปศึกษาหาความรู้มาเบ็ดเบ็ดเสร็จ สำหรับต้นทุเรียนนะครับ พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงครับภาคอีสานทุกจังหวัดครับปลูกได้เลย หลังจากไปเฮียนมาบ่ธรรมดาได้ผู้ขาตะเวนเบิงอุบล ยโสธรแล้วก็ชัยภูมิหมองใดตัวหมองใดเนี่ยภาคกลางภาคตะวันออกภาคเนี่ยผู้ขาไปเบิงมาเบิดการปลูกทุเรียน เป็นหยังจังไปเบิงการปลูกทุเรียนเนื่องจากว่ามันเป็นผลไม้ที่ราคาบ่เคยตกจักเถื่อนะครับ มื้อนี้มามาบอกท่านคุณหมอวิจิตรกับอาจารย์ชวีสองท่านให้เพิ่นปลูกทุเรียนนี่ครับ เริ่มต้นไม้วิธีการเนาะคุณหมอ
ครับ
เอาลองอธิบายดูผู้คนเป็นแล้วบาทเนี่ยเริ่มต้นไม้ อ่าตาม
อ่า หลังจากเขาเตรียม
อืมพัน
ต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์เรียบร้อยแล้ว
ต้นพันธุ์เสร็จเรียบร้อย อืม
เขาก็ขุด ห้าสิบคูณห้าสิบ
อ่า
อ่า การการลงพื้นรางนี่
อืม
เขาก็จะมีดินช่วยปลูกแน่นิดนึง
อ่า
ถุงหนึ่งหรือสองถุง
ครับ
เสร็จแล้ว ตามที่พี่หนูพาปลูกว่า
อืม
ปลูกทุเรียนต้องเบิ่งรากมัน
อืม อ่า
ถ้ารากแก้วถ้ามันคด
อ่า
ให้ตัดแต่มันนั่นออกไป
อ่า
นะครับ
ครับ
หลังจากเข้า เอาลงลงดินแล้วนี่
ครับ
ตัวนี้มันจะ มันจะบ่อันให้ให้มันนั่นได้
เออเออ
นะครับ
ครับ นี่
อันนี้ผมผมเอาอัน
นี่เอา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 นั่นมาใส่
อันนั้นมาใส่
เออเอานั่นมาปกเอานั่นมาปกเออนี่หมายถึงให้ความชุ่มชื้น
ให้ความชุ่มชื้นไว้บ่ให้มันนะ
ข้างเทิงเทิง อืม ให้มันนั่นข้างเทิงหมายถึงข้างล่างนี่ก็น้ำเขาก็กรอกลงท่อดี
น้ำน้ำกระกอกของทอนี่ตลอด
นะแล้วกรอกลงท่อนี่ประมาณห้าสิบเมตรน้ำมันสิซึม
นะครับ ครับ ห้าสิบเส้น
ห้าสิบเซนโอ้โทษที่
ทอนี่ห้าสิบเส้น
<laughs> โทษที่ห้าสิบเมตรตัวตะกี้เลย โทษโทษ
ที่นี่
อืม
ที่นี่อยากอยากอยากฝากแน่นิดนึงก็คือ
อืม
ลม ลมมันจะมาจากทางทิศตะวันออก
<laughs>
เฉียงเหนือ
เออ
พัดลงไป
เออ
ทางทิศใต้
เออ
นะครับ ก็เลยจะใช้ลักนี่
ตอกไว้ลมพัดต้นลม
ลักนี่ต้องต้อง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ครับนี่เป็นหยังกังจังจังนี่เราก็ลัดลัดไว้นี่เพราะลมแรง
ลมมันแห้งมันจะพัดลม
แมนครับ
ดึงไว้เอาลักดึงไว้
อืม
เป็นหยังกันเป็นหยังจังใส่ทางนี้เป็นหยังคือบ่ไปฝังทางทิศตะวันตก
ไปดึงเนื้อพุ่น มันลมมาตั้งพี่
เป็นหยังคือบ่ทางตะวันออกใต้หรือเหนือบ่แมน
อืม
เบิ่งลมมาจากทางใดเอา เฉพาะ
เอามา
ไม้ตัวเนี่ย
อืม
ต้องอยู่ทางทิศเหนือเพื่อที่ลังต้นไม้ได้
บานี้
อันนี้เป็นความความรู้แบบหนึ่งนะครับเพราะว่า
อ๋อ อืม
หลายๆต้นมันมันเอ็นลงไปแต่ผลเมื่อ
สังเกต
อืมอืม
จากการสังเกต
แม่น
เพราะอยู่นี่มันมี เป็นกึ่งดินทราย
อ๋อครับผม
ล้วนปนทราย
อืมอืม
มันดินมันเวลาหน้าฝนว่าครับมันสิเละหมด
ครับผมครับผม
มันสินุ่มฉะนั้นมันสิรู้ตามลม ฝากฝากพี่ฝากน้องก็คือการฝังหลักตัวค้ำยันตัวนี้น้ำนี่
แล้วว่า
สังเกตทางลม
ตัวลั่งไว้นี่ ให้ให้เอาต้นต้นล้ม
เวลาลมมามันสิบ่ได้พัดลมว่าง่ายๆ
ไปทางทิศ แมนบ่ล้ม
พี่เริ่มออกใบแล้วพี่ลองลองมาโพดใกล้ๆพี่น้องมึงดูนี่ นี่ช่างภาพ
อ่า
นี่ยอดออกแล้วนี่นี่นี่แมนเบิดครับนี่ เริ่มแล้วนะครับ แมนเบิดบาน
แสดงว่าติดบ่ค่ะ
ติดครับติด ติดนอกจากลมเด้อบานนี่แต่ว่ากันไว้แล้วนี่ <laughs> ลมนี่มันยังบ่ทันเบิดได้ฝนมาย่ำใดลมมาย่ำนั่นเด้
อ่า การการการปลูกบ่มันปลูกจนจำรัดได้เด้นี่ต้องปลูกรวมๆสิ
เออเออ เออ เพื่ออย่างเพื่อย่ำลมมามันจะดึงของมันเอง
นี่รัดนี่ แมน
นะมันจะดึงของมันเอง
มันจะลังของมันเอง
ครับผมสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวไปเบื้องต้นพี่วะเนี่ยเอามา
ต้นที่สองค่ะต้นสอง
ต้นที่สองครับ ต้นที่สองมาพี่มาพี่
ปลูกเมื่อเดียวกัน
ปลูกมือเดียวกัน นะครับ มาเบื้องต้นนี้ อีกสองปีข้างหน้านี่บอกได้เลย คุณหมอสิทธิ์นี่โบกล้าไปทั้งไหนนะครับ
เฝ้าสวนอย่างเดียวบ่ค่ะ
อ่า
เฝ้าสวนล่ะครับเป็น
เฝ้าต้นหมก
อันนี้
ห่วงล่ะครับ
ทุเรียน
อันนี้หลักก็ตั้งทิศ
อืม อันเดียวกัน
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
นะครับ
ลักดึงไว้นี่เพื่อเพื่อกันล้มเด้อนี่เด้อ
หลักดึงไว้ดึงคือกัน กันล่มกันล่ม
<laughs> บ่แม่นแนวอื่น นี่คือท่ออากาศหายใจมันห้าสิบเซนครับ แล้วก็เฮากะ หน้าแล้งเฮาสิหดน้ำลงนี้ แล้วก็น้ำก็สิไปซึมอยู่ข้างล่างหากมันก็สิกินน้ำอยู่ข้างล่าง พอหากกินน้ำอยู่ข้างล่างนี่ มันก็สิใหญ่ก้าหน้าบานตามภาษาเพิ่นนะครับ อันนี้คือผลไม้
กำลังพีใบ
กำลังผลิใบ
นี่นี่กำลังปีใบน้อยๆ
อ่ากำลัง อ่ากำลังออกขึ้นมานั่นนะ กำลังที่ออกใบ
นี่กำลังออก
ครับ
กำลังพัดใบ
ภาคอีสานปลูกได้บ่มีตายครับนี่ต้นนี้บ่มีตายผุนยอดกำลังออกได้นี่ กำลังออกยอดใหม่ บ่มีตายครับเดี๋ยวก็พัดใบชุดนี้มาใบเขียวนวลอุบหุบนี่ก็ว่า อ่าคุณหมอสาธารณสุขอำเภอนี่บ่กล้าไปทางไหนแล้วครับดีโตนเพิ่น <laughs> คิดฮอดแล้วครับ ถ้าเป็นหน่วยนี่สิฮักก็เมียเพิ่นเด้นี่บ่ธรรมดาเด้นี่
อืม
บ่ไปทางใดแล้วล่ะครับสิอยู่น้ำตลอดนะครับ
แฮนเบิ่งกันอยู่หั่นติ
ครับเบิ้งอยู่เพราะนั่นล่ะนะครับ นี่คือนี่คือบักทุเรียน ผมจึงอยากจะขอแนะนำพี่น้องภาคอีสานเบิดสุผู้สุคนนะครับว่าปลูกได้ครับ
ปลูกได้ปลูกได้ ปลูกได้
นี่สิเป็นแปลงแรกแปลงดูงานของบ้านดงน้อย ตำบลปะโคครับอำเภอ
เพื่อคุณว่าปี
อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีครับเดี๋ยวนี้คุณหมอวิสิตเพิ่นเตรียมเอาไว้มีทุกอย่างครับหอประชุมเพิ่นก็เฮ็ดเอาไว้ ทางเขาเดี๋ยวนี้ก็ติดกับถนนใหญ่สะดวกสบายทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดเอาไว้เบิด ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งงานบ่ว่าสิเป็นบักทุเรียน แล้วก็บ่ว่าสิเป็นอหย่างอินทผลัม
อินท อินทผลัม
เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งอินทผลัมอีกนะครับว่าเพิ่นดำเนินการไปฮอดไสแล้วนะครับ
ลงหมดหมักลำไยก็ลงหมักเงาะก็ลง
มีเบิด
ก็ก็ย้อนพี่กิติชัยบาลีเพิ่นสิมาเป็นที่ปรึกษาให้นี่ล่ะ
พี่หนู เออนี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจินพาพี่น้องเบิ้งตลอดอยู่ด้วยเนี่ยเดือนละครั้งเดือนละครั้งผมจะมาถ่ายทำอยู่นี่ครับ
เห็น สองต้นนี่ติด
อืม
ไปซื้อมาลงอีกเด้อพี่
อ่า
ข้างหลังหมดน่ะทุเรียน
เออ นั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะเข้าลงไปเรื่อยๆเสริมไปเรื่อยๆ
ก็เลยว่าโอ้ ค่ะก็เลยว่าโอ้มันบ่ตายตัวว่าซั่นว่าเลยไปซื้อสั่งมาลงอีกค่ะ
อืม อืม อ่าอ่า
จ้ะ
มันเป็นหน่วยนี่ตีต่ำๆนี่ต้นละหมื่น
<laughs> สาธุสาธุ
เอาไว้เลยต้นละหมื่นนะครับ
<laughs> ให้ได้กินปลอดสารก็พอ
อ่าเอาประมาณ ต้นละห้าสิบหน่วยเอออย่าเอาไว้หลาย
ได้กินพืชปลอดสารก็พอ
อืม เออได้กินอีกมาที่นี่พาพี่น้องไปเบิ้งบัดนี้อินทผลัม อินทผลัม นะครับ
ต้นนี้เนาะ
เอาต้นพี่อินทผลัมนะครับ พี่น้องมาสวนนี่ได้เบิ้งอินทผลัม ได้เบิ้ง
นะคะรับเนื้อเยื่อ
อ่า
อ่า
อินทผลัมเนื้อเยื่อ
ค่ะ
แต่ว่าศัตรูของมันนี่
ระวังระวังอันมันแท่งตาได้อพี่หนูใบมัน
บ่เออแมนอยู่แต่ว่าอันอันศัตรูของมันนี่คุณหมออันพ่อหูจักบ่ว่า อันไหน
บ่ทันเห็น
แต่ว่าผมได้ยินเขาว่าเนี่ยคืออันนั้นเด็ดดวงแมงกอกนั่นเด้
ว่า ดวงบักพร้าว
อืม
เบิ่งอยู่ใน YouTube ก็ด้วงบักพร้าว
เรื่องบ่พร้าว
เออนั่นล่ะ
อืมด้วงบักพร้าว
อืม ดวงบักข้าว
เอาเอาน้ำขี้กบหดมันเลยเข้ม
อืม
อ่าสำหรับต้นพันธุ์ต้นนี้เป็นต้นอ่านอมันนะครับ
อืม
นอที่อยู่กับทางไร่เขานี่คือ เขาบอกว่าอยู่สองปีเรามาอยู่กับผมนี่ปีหนึ่งครับนี่แหละคือ
หนึ่งปี
อืม
คือปีหนึ่ง
ครับ
นะครับความเจริญมันประมาณนี้นะครับ
ปีหน้าจะว่าเป็นหน่วยซะบ่
อืม
อย่างไรก็คิดว่าอ่า ปีหก หกห้าคือจะได้กินผลนะครับก็จังกันว่าเพิ่งอีกที่หนึ่ง
ปีหน้าเฮาเบิ่งอีกมันสิแปลนบ่
นะครับ
สำหรับ อันนอกจากอัน อันอันนี้ อันนี้เป็นต้นที่ ที่อหยังก่อนเมื่อกี้นี่ว่า
นอ
เป็นนอ
เป็นนอ
ซื้อจากนอค่ะ
ครับซื้อจากนอ
เออ นอเขาเขาเขายืนยันว่าว่าการปลูกนอนี่กับการปลูกเนื้อเยื่อเนี่ยอันไหนดีกว่ากันเป็น
ซื้อจาก
ก็นอนอจากเนื้อเยื่อคือกันครับ
หน่วย
ท่านเนื้อเยื่อนะครับนอนะ
นอจากเนื้อเยื่อ
อันเดียวกัน
ฟังนั่นจังค่อยออกจากแคปซูลเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกค่ะ
อันเดียวกัน
อ๋อ
อ่าที่ว่ามามาจากนอมันจะบ่กลายพันธุ์
อันนี้คือนอ อืมอืม
อันนี้มาจากต้นแม่เลย
อ๋อในส่วน
ครับ
ไล่สามต้นนี่อันอันอันสร้างภาพอันน้องไปท้ายต้นนั่นกับคุณหมอเพิ่นแล้วก็มาต้นนี้สามต้นไหนพี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งไปไป
เอาแม่บีแม่บีเขาเลยก็ได้
เอาต้นนั่นน่ะ ครับสร้างภาพ
แล้วก็นอ
อ่า
ตอนนี้ก็จากนอคือกันจ้ะ
อ่า
เป็นการทดลอง
ค่ะทดลองเบิ่งว่าปีหน้ามันสิเป็นหน่วยบ่
ทดลองใส่นอ
มาสามต้น
เฮากับเบิ่งไปนำกันนะคะเนาะ ค่ะ
นอจากต้นแม่
ทั้งพี่อีกบัดนี้ทั้งพี่ทั้งคุณหมอ
อันนี้ก็นอนอนอมาจากต้นแม่ครับ คือเขาบอกว่าเป็นผู้ว่าต่อไปไปแต่ว่าแล้วมันจะมีผู้กับแม่เนาะ
อืมอืม เออเออแมน
เออถ้าเป็นแม่นี่กับแม่คือกัน
อืมอืม
เพราะว่ามันค่อยบ่กลายพันธุ์
อืม ครับผมครับผม
คือแม่ก็คือแม่เลย
อ่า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  เออเอา ทีนี้ผู้ขานั่งนี่นั่งซ่อมนั่งซ่อมมึงเหงามันเด้ บ่แม่นนั่งซื่อๆได้นั่งซ่อมมึงเหงาว่าเขาเจ้าว่า ไอ อันศัตรูของมันคืออันอหย่างก็
ด้วงด้วง
ด้วงด้วงนี่
ด้วง
ด้วงมะพร้าว
<laughs> ซ่อมเบิงนี่มันสิเข้าวิธีใดกันเนี่ย
มันนั่นมันยังบ่ทันได้ต้นสูงพอพี่หนู
นี่ติ
แม่นซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งอยู่นี่คือบ่ อ่าบ่ได้ไถหญ้าออกมีแต่ตัดหญ้าซื่อๆมันสิมีหญ้าพวกที่ผมบอกงวดก่อนนี่แหละว่า
อ่า อืม อ๋อ อ๋อมันจะเป็นจังซี่
หญ้าพวกนี้มันสิเฮ็ดให้อ่าแมลงบ่บ่เข้ามาใกล้
หญ้าหญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาว
อ๋อ ผู้ค้าเคยเคยปลูกบักพร้าวไปถึงบางอ้อเลยบักพร้าวนี่เป็นหยังจังจังออกช่อออกกันนั่นแล้วเป็นหยังจังบ่ติดหน่วยเนาะฉันมารู้ที่หลังว่าเป็นด้วง
หญ้าดอก ค่ะ
ครับ
คล้ายๆกับไม้กอกละแต่ว่าหัวมันแข็งๆครับมันมันจ่อเลย เดี๋ยวนี้บักพร้าวผมปล่อยทิ้งเบิดนะครับผมปลูกไว้บ่ได้กินหน่วยจักต้นนะครับ
ปลูกธรรมชาติบ่ทันได้ใช้สารเคมีหยังลงไปฉีดต้นมันเลย
เนี่ย อืม
ฆ่าแมลงฆ่าหยังก็บ่ทันเฮ็ดนะครับคิดว่าอ่าสิปลูกแบบอินทรีย์ ใส่อินทรีย์
อืม
คือให้มันเป็นธรรมชาติไป
ครับมาเห็นจังซี่แล้วก็เลยอ่อนซ่อนเลยบาทนะครับ อ่อนซ่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสี ไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับ กะ สีล่าพี่ล่าน้อง ไปได้เพียงส่ำนี้ผิดแม่นแลนเพียงประการใดกะผู้ขาเฒ่ากิติชัย กับอาจารย์ชวีคุณหมอวิสิตใจมันกติขอลาพี่ล่าน้องไป เพียงส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ